สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงนะครับว่า เห็ดฟางนะครับ เป็นเห็ดที่ โตง่าย เพาะปลูกง่ายนะครับ อันนี้นะครับ สิ่งที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นก้อนเชื้อนะครับ ที่อายุนะครับ ประมาณ 1 เดือนนะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ภายในก้อนครับ จะมีดอกเห็ดฟางเกิดขึ้นนะครับ เป็นดอกเล็กๆนะครับ ดอกเขาจะไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ดอกนี่ครับ ดอกจะไม่ใหญ่ จะเป็นปุ่มขาวๆเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือก้อนเชื้อนะครับ อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ทำมาให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเห็ดฟางเป็นเห็ดที่เพาะง่ายจริง ๆนะครับ แค่ตั้งก้อนไว้เฉยๆก็ออกดอกแล้วครับ แต่เพียงแค่ว่าดอกเขานะครับ จะไม่ใหญ่ เนื่องจากเลยคือว่า 1 พื้นที่นะครับ พื้นที่น้อย นะครับเขาถึงเรียกว่าก้อนเชื้อขยายนะครับ เพื่อจะไปขยายลงฟางข้าวหรือวัสดุต่างๆ ดอกเขาจะเยอะแล้วก็ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนไซส์ที่2ทำไมดอกไม่ใหญ่ อาหารเขาน้อยครับ ทุกครั้งที่เรานะครับทำการเพาะปลูกเห็ดฟางนะครับ เราจะต้องมีพวกฟางข้าวหรือปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าสารอาหารบางอย่างนะครับ ร่วมไปด้วยนะครับ เพื่อทำให้ดอกเขาใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้บอกแล้วเห็ดฟางเป็นเห็ดที่ปลูกง่ายนะครับ แค่ตั้งก้อนไว้เฉยๆดอกเขาก็ออกแล้วเห็นไหมครับ แต่นะครับ ก้อนนะครับ อายุประมาณ1 เดือนนี้สามารถ ไปทำการขยายลงฟางข้าวหรือเพาะปลูกได้ไหม ตอบเลยว่าได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าประสิทธิภาพของการออกดอก การเดินเส้นใยจะน้อยนะครับ เราจึงไม่แนะนำนะครับ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ของเชื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเชื้อที่พร้อมใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ ก้อนจะแตกต่างกันเห็นไหมครับ ก้อนของเขานะครับ จะ ค่อนข้างจะแน่น นะครับ เส้นใยจะเดินสวยนะครับ จับก้อนดูแลไม่หลวม อันนี้คือเป็น ก้อนเชื้อพร้อมใช้งานนะครับ ก้อนเชื้อพร้อมใช้งานนะครับ ของเขาจะมีอายุอยู่ได้ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ทางเราจะแนะนำให้กับลูกค้าคือ เมื่อได้รับของแล้วควรทำการเพาะปลูกภายใน2 สัปดาห์ เพราะว่า ด้วยคุณภาพของเส้นใยเห็ดนะครับ คุณภาพของเชื้อเห็ดนะครับ มีความแข็งแรงในระยะประมาณ2 สัปดาห์หรือ 14 วันนะครับ ถ้าเกินกว่านี้นะครับ ก็สามารถเพาะได้เหมือนกัน แต่ประสิทธิภาพการเดินเส้นใยการจับดอก ก็จะน้อยนะครับ ครับเห็นข้อแตกต่างไหมครับ เชื้อพร้อมใช้งาน ไม่อ่อนไม่แก่นะครับ อันนี้คือเชื้อแก่ นะครับ1เดือนนะครับ ถ้าเราปล่อยก้อนที่พร้อมใช้งานทิ้งไว้นะครับ ประมาณ1เดือน ก็จะเกิดเป็นลักษณะคือจับเม็ดอย่างนี้ครับก็จะเกิดดอกที่ก้อน นะครับ อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างให้เห็นนะครับ ว่าเชื้อพร้อมใช้งานกับเชื้อแก่เป็นยังไงนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง สรุปอีกทีคือ เชื้อเห็ดฟางเป็น เชื้อที่ โตง่ายนะครับ ออกง่ายเห็นไหมครับ ยิ่งเราไปขยายลงฟางข้าวหรือขยายลงวัสดุเพาะที่เขามีพื้นที่เยอะๆอาหารเยอะๆความชื้นที่พอเหมาะอุณหภูมิที่พอเหมาะคราวนี้ครับ ดอกจะเยอะกว่านี้นะครับ และก็ใหญ่กว่านี้นะครับ1ก้อนเนี่ย สามารถขยายลงวัสดุเพาะได้ประมาณ1เมตรคูณ1เมตรนะครับ อัตราส่วนเนี้ยค่อนข้างจะตายตัวนะครับ แต่ถ้าใครทำชำนาญแล้วอาจจะเป็นอัตราส่วน1เมตร คูณ2เมตรนะครับ ต่อ1ก้อน อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับที่ ของคนรักเห็ดนะครับ เอาความรู้มานะครับ มานำเสนอนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอนะครับ ก้อนเชื้อเห็ดฟางนะครับ เปรียบเทียบระหว่างก้อนเชื้อที่พร้อมใช้งานกับก้อนเชื้อแก่นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้ทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ